ก็ขอสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ อ่าคลิปนี้ก็ มีเรื่องที่ ตื่นเต้นแล้วนะครับเพราะว่า พระองค์นี้นะครับเคยลงไปในคลิปก่อนๆนะย้อนดูหลังแต่ว่านานแล้วนะครับเป็นพระองค์เหมือนนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยจะขยายความแล้วก็มาอธิบายให้ เอฟ ซี ได้รับรู้นะครับคลิปก่อนๆที่ผมลงก่อนนอกนั้นนะผมจะลงแบบว่าแค่รูปภาพแล้วก็อาจจะมีเสียงเพลงนะครับสำหรับ มีการ feedback จาก เอฟ ซี มาเยอะนะครับไม่เข้าใจคนที่ไม่เข้าใจพิมพ์แล้วก็ไม่เคยศึกษาเลยเขาจะงงเลยครับเป็นพิมพ์อะไรก็ผมก็จะพยายามลงคลิปที่มีเสียงที่ผมพากให้นะครับไปเรื่อยๆนะครับและต่อไป ข้างหน้าจะมีการ ถ้ามีเวลานะครับผมก็จะลงลึกๆนะครับผมเพื่อที่จะให้ สมาชิกได้ เรียนรู้แล้วก็ศึกษาไปด้วยกันนะครับทีนี้นะครับก็ จะให้เปรียบเทียบดูนะครับพระสมเด็จองค์ดังนะครับในตำนานนะครับพื้นสีดำนะครับ ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับจะมี เห็นเนื้อมวลสารนะครับชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าและด้านหลังนะครับ อ่า อ่าเมื่อมวลสารออกชัดเจนแล้วเราก็จะดูได้ง่ายนะครับผมแล้วก็แต่สำหรับพิมพ์องค์ซ้ายมือของท่านนะครับจะเป็นพิมพ์ที่ไม่ผ่านการใช้งานมานะครับจะมีเห็น คราบแป้งแล้วก็มวลสารอาจจะไม่ได้เห็นลึกซึ้งเหมือนองค์ขวามือของท่านนะครับที่ผ่านการใช้งานมานะครับเห็นมวลสารชัดเจนแล้วก็ จะเห็นเนื้อในของอองค์พระด้วยนะครับว่า พระเป็นอย่างไรแล้วก็พิมพ์อย่างไรนะครับแต่สำหรับองค์ซ้ายมือของท่านพระไม่ผ่านการใช้งานมาจะมีคราบแป้งแล้วก็ ธรรมชาตินะครับ เก่าๆหลงเหลืออยู่นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ชัดเจนนะครับพระจะแบบไม่ผ่านการใช้มือนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นบังคับพิมพ์นะครับ พิมพ์ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับอาจจะสวยงามมากๆนะครับสำหรับองค์ซ้ายมือนะครับแต่สำหรับองค์ขวามือของท่านนี่ พระ จะผ่านการใช้มาก่อนนะครับก็จะเห็นเนื้อในขององค์พระนะครับ พิมพ์ทรงอาจจะเลอะเลือนไปแต่ก็ยังคงเหลือนะครับ พิมพ์และทรง เดิมๆอยู่นะครับผม เอฟ ซี สังเกตดูดีๆนะครับ เนื้อนะครับ จะเป็นโซนเดียวกันนะครับเนื้อแก่มวลสารนะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นคราบแป้งนะครับ องค์ขวามือผ่านการใช้มาก็ยังมีคราบแป้งแล้วก็มวลสารออกมาชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าและด้านหลังนะครับแต่เป็นพิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์หลังเรียบนะครับผม พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับผมเส้นบังคับพิมพ์นะครับท่านสังเกตดูดีๆนะครับเส้นบังคับพิมพ์ ถูกต้องนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า อ่าซ้ายมือและขวามือนะครับอ่าองค์ขวามือนี่คือของท่านนี่จะเป็นการผ่านการใช้งานมาก็จะมีมวลสารชัดเจนนะครับมวลสารออกชัดเจนนะครับและองค์ ซ้ายมือของท่านนี่ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับจะมีคราบแป้งนะครับแล้วก็ภาพเดิมๆนะครับอ่า ให้ดูชัดเจนนะครับเปรียบเทียบดูดีๆนะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากสำหรับ เอฟ ซี นะครับชมรมมีอะไรใหม่ๆมาก็จะให้ท่านดูนะครับโปรดติดตามนะครับขอบคุณมากครับ